สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เมนูโบราณค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้มกะทิฟักกับปลายี่สนค่ะเพื่อนๆ พี่กาญจน์ได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ แล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีปลายี่สนนะคะ ประมาณ 300 กรัมค่ะ พี่กาญจน์ได้หั่นเรียบร้อยแล้ว ฟักเขียว 1 ลูกนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ได้เป็นฟักอ่อนค่ะ บางชิ้นพี่กาญจน์ก็เอาเม็ดใส่ไปด้วย รากผักชี 2-3 รากนะคะ พริกไทยเม็ดประมาณ 30 เม็ดค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ วันนี้ใช้หอมแดง 6-7 หัวนะคะ เป็นหอมแดงไทยค่ะ ใช้กะปินะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะตำรวมกัน น้ำส้มมะขามเปียกนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ 80-100 กรัมนะคะ เราใส่ผงปรุงรสไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ประมาณ 3-5 ช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวเราชิมก่อนก็ได้นะคะ เวลาเราทำ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปอัมพวานะคะ ประมาณ 500 กรัมค่ะ
เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเอาพริกไทยรากผักชีหอมแดงกะปินะโขลกรวมกันให้แหลกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในหม้อ ตอนนี้พี่กาญจน์ก็เอากะทิตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่กะทิ 1 ขวดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไป 1 ขวดนะคะ เท่ากับกะทิ 500 กรัมนะคะพอเดือดได้ที่เราก็เอาเครื่องที่เราตำไว้นะคะ ลงไปนะคะ ก็จะมี พริกไทย รากผักชี หอมแดงกะปินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนที่ติดครกเราก็เอาน้ำกะทินะคะ คั่วๆในครกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ ลงไปในหม้อ
กะทิสำเร็จรูปนะคะ เวลาเราซื้อมาเพื่อนๆก็ต้องดูให้ดีนะคะ อย่าไปซื้อกะทิแบบอบฟันเทียนมานะคะ เดี๋ยวจะผิดสูตรนะคะ เพื่อนๆค่ะ เราก็เอาน้ำกะทิที่คั่วๆในครกใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะเติมเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์ก็จะใส่น้ำปลาลงไป เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วเราก็ใส่ปลายี่สนลงไปเลยค่ะ ปลายี่สนนี่เราล้างทำความสะอาดสัก 2-3 รอบนะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยนะคะ ฟักค่ะ เราใส่ฟักเขียวลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาทัพพีนะคะ หรือกระบวยนี่แหละ ให้เขาจมนิดหน่อยแล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็รอให้เขาเดือดนะคะ พอเดือดได้ที่ลองเปิดฝาดูสิคะ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะ ช้อนฟองออกสักหน่อย ฟักเขียวนี่วันนี้พี่การซื้อมาอ่อนมากๆเลยเนี่ย โอ้ถ้าผัดไข่นะคะเพื่อนๆค่ะโอ้สุดยอดเลยค่ะ แต่พอดีวันนี้นะคะไปเจอปลายี่สนที่ตลาด พี่การเห็นสมัยก่อนคุณยายเขาชอบทำ นะแต่ว่าจะทำเป็นปลายี่สนกับ สายบัว แฟงนี่ก็นานๆทำที พี่การก็เลยจำมา เอามาแชร์สูตรให้เพื่อนๆไปลองทำดูไงคะ เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นใส่เป็นปลาเค็มก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ถ้าเราไม่ชอบหวานเราก็ลดน้ำตาลลงได้นะคะแล้วเราก็ใส่น้ำส้มมะขามเปียกลงไปนะคะ ก็จะออกหวานเปรี้ยวหวานกับเปรี้ยวนำนะคะ ปลาแรมปลาแรม อร่อยดี น้ำก็คลุกข้าวโอ้สุดฟิน เดี๋ยวรอเดือดอีกสักครู่นะคะ พี่การว่านะคนสมัยโบราณเนี่ยก็ช่างสรรหานะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เป็น มีอะไรก็ทำเป็นกับข้าวได้หมดนะคะเพื่อนๆปลายี่สนนี่ปกติก็เอามาย่างนะคะที่ท่าฉลอมนะมหาชัยเยอะมากเอามาย่างแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มโอ้โหอร่อยสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยววันหลังนะคะพี่การจะสาธิตการย่างปลายี่สนแล้วก็ทำจิ้มรสเด็ดให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เห็นไหมคะพอสุกแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะน่าทานไหมคะ เดี๋ยวพี่การรอเดือดอีกคู่หนึ่งนะคะพี่การจะช้อนฟองออกก่อน จะได้ดูน่าทานค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ คนสมัยโบราณหรือว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่เราคุณตาคุณยายเขาชอบทาน ก็ผักก็จะนิ่มไงคะนิ่ม ท่านก็จะ ทานง่าย เป็นเมนูโปรดของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้พี่การฟักอ่อนมากพี่การก็เห็นเม็ดอ่อนพี่การก็เลยใส่ด้วย ชอบทานอร่อยมากๆเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มกะทิฟักปลายี่สนของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะอย่าลืมไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ